นะครับ มันจะปฏิบัติไม่เป็นนะครับ อันนี้นะครับถังดับเพลิง นะครับ อันนี้คือถังดับเพลิงเคมีแห้ง นะครับ ส่วนมากนะครับ คนจะใช้เพราะว่าราคามันถูกนะครับ อันนี้ราคาถูก นะครับ ใช้ดับไฟประเภท A B C นะครับ A ก็ได้ B ก็ได้ C ก็ได้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ข้างถังนะครับ ว่าสามารถใช้ดับไฟประเภทอะไรได้นะครับ A ก็คือพวกไฟไหม้ทั่วไปนะครับ เชื้อเพลิงทั่วไป นะครับ B ก็คือพวกน้ำมัน พวกแก๊สนะครับ อย่างแก๊สอันนี้ก็คือไฟประเภท B นะครับ C ก็คือพวกไหม้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ สามารถดับได้นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้า แต่ว่ามันจะ สกปรกนะครับ ถังพวก เคมีแห้งก็จะมีอยู่หลายขนาดนะครับ มีตั้ง5ปอนด์10ปอนด์นะครับ 15ปอนด์ก็มีนะครับ ถ้าใช้ได้นะครับ เข็มสีเหลืองๆนะครับ ถ้าปกตินะครับ เข็มเหลืองๆจะอยู่
เหลืองๆอยู่ตรงจุดสีเขียวนะครับ
บนพื้น สีเขียว
สีเขียวอ๋อครับ
สีเขียว
นะครับ อยู่ในพื้นสีเขียวคือปกตินะครับ
อืม
แต่ถ้าต่ำกว่าสีเขียวลงมาทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายมือไปหาเลข0นะ
นี่ครับ
อ๋อนี่
อย่าง
ครับก็คือ
เริ่ม
เช่นผมถือถังตัวนี้นะครับ
ครับ
มันไม่ตรงกับสีเขียวนะครับนี่ครับเข็มสีเหลืองไม่ตรงกับสีเขียวนี่ ไม่แน่ใจจะใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะว่าเข็มมันตกลงมาแล้วครับ
อ๋อ
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เราก็ต้องดูก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าใช้ไม่ได้แล้วล่ะครับ
นะครับ ถ้าเข็มมาทางซ้ายนี่ก็คือความดันนะครับ อันนี้เป็นเกณฑ์วัดความดันนะครับ มาทางซ้ายไปทางศูนย์นะครับ ก็คือความดันมันหมด นะครับ แต่ถ้าเลยมาทางนี้หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แสดงว่าความดันมันยังมี นะครับ
ผมตัวที่ถือนี่มันมาไกลแล้วครับ มาไกลจากจุดสีเขียวแล้วครับตัวนี้ครับมันออกมาไกล
นะครับ อย่างตัวนี้มันไม่มีความดันนะครับ ครับ นี่ลองกดดู <laughs> นะครับ เพราะว่ามันไม่มีแรงดันอะไรข้างในนะครับ สงสัยจะเคยใช้มาแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยครับ